ที่สุดเลยคือเวลา หนูเขาออกลูกใหม่ๆเงี้ยครับวันแรก วันสองวันแรกครับเราจะพยายาม ไม่ไปเคลียร์เขาครับผมอย่าไปเอาอะไรไปเคลียร์ไปแงะไปอะไรดูเงี้ยครับเพราะว่าทุกคนที่มือใหม่ผมก็เข้าใจนะ คนที่เลี้ยงใหม่ครับ จะสงสัย ว่าเขาออกหรือยังครับ มันจะมีคำถามขึ้นมาในหัวทุกคนครับที่เลี้ยงใหม่เขาจะออกหรือยัง ออกกี่ตัวครับได้เยอะไหมเงี้ยครับผม หนูลูกหนูมันเป็นยัง สวัสดีครับ มาพบกับช่องน้องฮาร์ทฟาร์มอีกแล้วครับผม ก่อนจะดูคลิปขอ รบกวนพี่ๆน้องๆครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมา พูดเกี่ยวกับ วิธีหนู ไม่ให้กัดลูกนะครับผม วิธีหนูไม่ให้กัดลูกครับ แต่สำหรับการ ที่ไม่ให้หนูกัดลูกนะครับผมมันจะมีเทคนิคอยู่หลายๆอย่างนะครับผม คืออันดับแรก อันนี้ผมจะมาพูดถึง หนูแบบวิธีแยกคลอดนะครับผมไม่ใช่วิธีแบบ ผสมรวมครับผมจะเอาแบบวิธีแยกคลอดนะครับผม แยกคลอดแล้วทำยังไงไม่ให้หนูกัดลูกนะครับผม อย่างของผมในฟาร์มผมที่ผมใช้อยู่นะครับผมมันจะมีเทคนิคอยู่ประมาณสัก 2-3 อย่างนะครับผม คืออันดับแรก คือหนูที่เราแยกคลอดออกมาอย่างนี้ครับผม ผมจะมาแยกคลอดอย่างเงี้ยครับผมจะ ใส่ ของลงไปไม่เยอะนะผมจะใส่แกบสัก2ถ้วยครับผมแล้วก็ใส่ฟางสักหยุบหนึ่งครับ สักก้อนหนึ่งเท่าลูกฟุตบอลก็ได้ครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม ถ้าใส่เยอะ เวลาหนูเขาคลอดลูกเนี้ยเราจะไม่ค่อยเห็นครับผมแล้วเราจะสงสัยครับผม คืออันดับแรกจะประมาณนี้ครับผมแล้วก็อีกเทคนิคนึง คือ ใส่อาหาร ให้เยอะเข้าไว้ครับผม ใส่อาหารให้เยอะเข้าไว้ครับใส่อาหารให้เขาอยู่ได้สัก 4-5 วันขึ้นไปครับผม เราจะได้ไม่ไปต้องไปกวนเขาบ่อยครับผม จะต้อง พอเราใส่อาหารเข้าไปเยอะเงี้ยครับเราก็ไม่ต้องไปเปิดเขาบ่อยเงี้ยครับผมเราก็แค่ไปเช็คบ้างสักวันสองวันก็เอาไฟฉายไปส่องดูครับผมไปส่องดูก็พอครับผม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือผมอยากแนะนำเพื่อนๆ ที่เลี้ยงใหม่นะครับผมมือใหม่ อย่าพยายาม เอาสิ่งของไปบังเขานะครับผมไม่ต้องไปทำบ้านไปทำอะไรให้เขาครับผมคือ ใส่แค่ฟางก็พอครับให้เขาได้ลองลูกก็พอครับไม่ต้องมาเอาอะไรไปบังครับไม่ต้องเอาอิฐเอาอะไรไปบังเขาครับเวลาหนูออกลูกเราจะไม่รู้ใช่ไหมครับเราจะมันมองไม่เห็นแล้วเราจะไปเกลี่ยไปจับไปแกะดูเงี้ยครับผมเขาจะไม่ค่อยชอบให้เราไปยุ่งกับเขาเวลาเขาออกลูกใหม่ๆครับผม แล้วก็อีกอันนึงคือ เป็นข้อที่ควรระวัง คือที่สุดเลยคือเวลา หนูเขาออกลูกใหม่ๆเนี่ยครับวันแรก วันสองวันแรกครับเราจะพยายาม ไม่ไปเคลียร์เขาครับผมอย่าไปเอาอะไรไปเคลียร์ไปแงะไปอะไรดูเงี้ยครับเพราะว่าทุกคนที่มือใหม่ผมก็เข้าใจนะ คนที่เลี้ยงใหม่ครับ จะสงสัย ว่าเขาออกหรือยังครับ มันจะมีคำถามขึ้นมาในหัวทุกคนครับที่เลี้ยงใหม่เขาจะออกหรือยัง ออกกี่ตัวครับได้เยอะไหมเงี้ยครับผม หนูลูกหนูมันเป็นยังไงครับผมทุกคน จะสงสัยครับผมก็สงสัยครับผมเลี้ยงใหม่ๆครับบอกเลยว่าตื่นเต้นมากครับช่วงที่เลี้ยงใหม่ๆหนูคลอดลูกครับผมทุกคนจะต้องเจอครับทุกคนจะต้องสงสัยครับ คือเทคนิคมันจะมีอยู่คร่าวๆประมาณนี้ครับผม คืออันดับแรกครับผม มาอย่าเอาสิ่งของไปบังไปอะไรเขาครับผมเปิดให้โล่งครับหนูครับเลี้ยงหนูอีกเทคนิคนึงคือ ถ้าเราไม่เอาอะไรไปบังเขาเนี่ยครับหนูเราที่เราเลี้ยงครับมันจะเชื่องด้วยครับผม คือเราไปเปิดบ่อเนี่ยครับเขาจะเห็นเราเขาจะได้กินเราเนี่ยครับเขาจะไม่ค่อยดุร้ายครับผม เลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาก็จะเชื่องเองครับผม เทคนิคคือมีง่ายๆประมาณนี้ครับผม แล้วก็ข้อ2ก็คือ เอาอาหารครับเอาอาหาร ใส่ในกระป๋องครับให้ใส่ให้เต็มเลยครับผมใส่ให้เต็มเลย ถ้ากระป๋องอย่างที่ผมใช้อยู่มันจะเป็นกระป๋องนมใช่ไหมครับจะเป็นกระป๋องนม ขนาดไม่มั่นใจครับแต่ว่า มันจะประมาณนี้ครับผมความสูงมันจะประมาณนี้กระป๋องขนมคาร์เนชั่นนะครับผมนี่ครับ ผมจะใส่ให้เต็มเลยครับผมมันจะอยู่ได้ประมาณ5วันครับ ของผมจะอยู่ได้5วันหมดแล้วเราค่อยเติมให้เขาครับผม มันจะเป็นวิธีการลดในการหนูกัดลูกได้ดีมากๆครับผมผมก็ใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ครับผม <coughs> แล้วก็ข้อที่3ข้อถัดไปก็ เราอย่าพยายาม ไปเขี่ยครับผมคือเวลาเขาทำรังเนี่ยครับผมเวลาเขาทำรังปุ๊บ เราจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเขาออกหรือยังเนี่ยครับหนูออกลูกหรือยังเราก็ทุกคนจะชอบไปเขี่ยครับไปเขี่ยดูว่ามีลูกออกลูกหรือยังได้กี่ตัวอย่างเงี้ยครับผมมันเป็นหน้าตาไงครับไม่ต้องไปรบกวนเขาครับ คือ เรามีนะพอเรารู้ว่าหนูเราท้องเนี่ยครับผมเราก็แยกคลอดเข้าไปแล้วเราก็ใส่อาหารให้น้ำครับปล่อยให้เขาอยู่ของเขาตัวเดียวครับ 4-5 วันเราค่อยเช็คครั้งหนึ่งครับผม จะปลอดภัยครับผมแล้วก็จะ มีโอกาสได้ผลผลิตเต็มร้อยเลยครับผมจะไม่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เสียเวลาครับเพราะว่า
มันยอดมาก
ถ้าหนูมันกัดลูกแล้วเนี่ยครับ เราต้องเสียเวลาครับเราต้องเอามาทับใหม่นะครับ เอามาทับใหม่กว่าจะติดครับกว่าจะถึงเวลาก็มันจะล่วงเลยไปอีกเป็นเดือนๆครับผมมันจะเสียเวลามากครับผมเดือนถึงเดือนกว่าๆเลยเสียเวลามากครับ ก็อยากให้เพื่อนๆครับที่มือใหม่หรือมือเก่าก็แล้วแต่ครับที่ประสบเจอปัญหาครับในการทำไม หนูไม่ท้องสักทีหรือหนูท้องแล้วมันกัดลูกเนี่ยครับผม ผมก็มา บอกเทคนิคครับผมดีๆครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ผมมาแนะนำแค่นี้ครับผมว่าทำยังไงไม่ให้หนูกัดลูกครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอใหม่ครับผมโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มี สิ่งที่มานำเสนอแค่นี้ครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้า ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ